ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคิวสายบรรทุกนะฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม กับอีกประมาณ 12 นาทีนะครับ ผมก็กำลังจะกลับบ้านเนี่ยแหละเพื่อนๆ ทีนี้มาเจอพวก รุ่นใหญ่แล้วกัน <laughs> พวกพี่ๆรถใหญ่อะพวก วันนากลนะฮะเขากำลังลากงานออก เอ้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกทางนี้นะ ไม่งั้นผมก็หนีไปออกทางอื่นแล้ว จากที่จะครึ่งชั่วโมงจะถึงบ้านก็ดูท่าทางจะ 4-5 ทุ่มอยู่นะฮะ เพราะว่าผมต้องออกซอยนี้นะ ก็ ขยับเร็วอยู่ แต่ก็ไม่เร็วมาก มาช้าตรงที่ตอนตัดไฟเนี่ยแหละ ตอนตัดไฟตอนยกสายไฟนะครับ แต่ก็ ขยับเรื่อยๆอยู่นะ ขยับเรื่อยๆอยู่ ของน่าจะกว้างประมาณ 6-7 เมตรนะฮะ สองถนน2เลนเนี่ยเต็มถนนนะ สูงก็ผมตีไปเลยประมาณ5เมตร ไม่เกิน5เมตร20นะฮะ ถึง5เมตร40แล้วกันนะ ก็เอาเรื่องอยู่ นะครับ ก็ขอให้พวกพี่ๆเดินทางกันปลอดภัยแล้วกันนะ ตอนนี้ผมถึงโค้งวัดโป่งตะเคียนแล้ว ต่อไปก็จะยิงตรงกันอย่างเดียวเลย ก็คงจะใช้เวลาอีกประมาณชั่วโมง ผมตีไปเลยประมาณ2ชั่วโมงแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกกันทางนี้ครับ ก็เลยมาทางนี้นะ มันจะช้าตอนค้ำสายไฟเนี่ยแหละ แต่พี่เขาทีมงานเขาครบอยู่แล้วครับ 100% อยู่แล้ว safety รถปิดตูดนะฮะ รถปิดท้าย ปิดหัว รถปิดท้าย 4-5 คันนะ แล้วข้างหน้าจะอีกกี่คันนะครับ สุดยอดอ่ะ ก็ชมกันไปครับ ยาวๆเลย นะครับ เดินกันให้ขวักไขว่เลย ผมมาชอบมากเลยนะ ไอ้ร้อยล้ออ่ะ ขับร้อยล้อเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเท่มากๆนะฮะ แต่พอเอาจริงๆ ก็กลัวเหมือนกันนะ เพราะว่า กลัวเรื่องการมองไม่เห็นเนี่ยแหละ ที่น่ากลัวที่สุดนะครับ ตอนนี้พวกพี่ๆเขาก็กำลัง เก็บ ไม้แล้วก็กำลังดันพวก ป้ายจำกัดความเร็วนะครับ ให้เข้าที่นะฮะ แล้วก็ กำลังมีการไฟฟ้ามาช่วยตัดต่อไฟนะครับ เพราะว่า เราต้องตัดไปต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ครับ
โทษทีนะเสียเวลาหน่อยนะพี่
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่ไม่
ขอโทษทีนะพี่
เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ พี่เขาเอากาแฟมาให้ครับ เสียเวลาหน่อย ไม่เป็นไรครับเรา คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะแต่ผมไม่รู้จักเขานะ ก็เห็นเขามาขึ้นงานที่วัฒนะบ่อยๆนะครับผมก็วิ่งงานอยู่วัฒนะนะครับก็ไม่เป็นไร ช่วยเหลือกันไปครับ เห็นอย่างนี้ก็สนุกดีครับเพราะว่า เขาต่างคนต่างช่วยกันนะครับ ทำงานกันเป็นทีม ตอนนี้ผมก็มา เกือบจะครึ่งทางแล้วแหละ ก็เดี๋ยวใจเย็นๆไป <coughs> เพราะว่าถ้าผมไปอ้อมทางนู้นนะถ้าสมมุติว่าผมขับรถช้า เดี๋ยวพอผมไปโค้งข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมาโผล่ตรงวัดโป่งตะเคียนถ้าสมมุติว่า เรามาช้ากว่าเขาเนี่ยเราก็ต้องมาติดเขาอยู่ดีนะครับผมก็เลย ค่อยๆไต่ไปนะครับ จะกลับไปทางเขาหินซ้อนมันก็อ้อมเกินไปนะครับ อ้อมไกลเหมือนกันนะ ก็เลยมาทางนี้ดีกว่านะ รอเขาไป ระยะทาง25กิโลนะครับจากโรงงานไปสี่แยก ฮะถนน319นะครับ ขากลับอย่างเดียวนะถ้าไปกลับผมก็จะอยู่ที่50กิโลเมตรนะฮะถึงบ้าน ตอนนี้เขาก็กำลังต่อสายไฟแล้วก็ กำลัง ประกอบป้ายจำกัดความเร็วนะครับเพราะข้างหน้ามันเป็นโค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวานะครับ พอดีวันนี้ผมก็เพิ่งวิ่งงานเสร็จแล้วก็เพิ่งเลิกงานนะฮะ วันนี้ก็ได้ OT 3 ทุ่ม ก็ดึกหน่อย ก็ไม่คิดว่าออกมาช้ากว่าเขาแค่ประมาณ10นาทีเนี่ยแหละ แค่นั้นเองก็ไม่เป็นไรครับ รอดูเขาไปด้วยดูการทำงานของเขานะ ผมก็ชอบอยู่แล้ว <coughs> ก็เดี๋ยว เพื่อนๆก็ ดูกันไปยาวๆนะฮะ เราต้องรอให้รถ ปิดท้ายขบวนคันนี้ไปก่อนนะฮะแล้วเราถึงจะไปได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาก็ต้องแซงเราไปอยู่ดีนะ พอเราแซงไปปุ๊บเดี๋ยวเราก็ต้องไปติดข้างหน้าอยู่ดีแหละ เนี่ยครับที่ผมบอกนะ จะเป็นโค้งซ้ายแล้วก็จะมาเจอโค้งขวานะฮะ อันนี้จะเป็นโค้งวัดนะ วัดโป่งตะเคียน ไอซอยตรงข้างหน้าเนี้ยที่พอเราเลี้ยวโค้งขวาไปเนี่ยแล้วเราจะไปเจอซอยไอซอยเนี้ยมันจะออกได้นะแต่มันต้องออก ผมต้องกลับรถจากตรงนี้แล้วก็อ้อมไปถนนใหญ่นะเนี่ยตอนนี้พี่เขามาถึงแล้ว ที่ผมคิดดูผมต้องใช้เวลาจากตรงเนี้ยกลับรถแล้วก็กว่าจะมานี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ กว่าจะมาถึงซอยนี้ก็ดูท่าทางก็เอาเรื่องเหมือนกันนะพี่เขาให้ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการแซงละ ผมได้แซงขึ้นมาแล้วนะพี่เขาให้ไปก่อนเพราะว่ารถต่อข้างหลังผมก็เยอะเหมือนกันนะ อลังการครับอลังการ ก็จะมีรถอีกคันหนึ่งนะครับไว้คอย น่าจะเป็นคอยดึงอ่ะไม่ดึงก็ดันนะฮะเป็นเบอร์73อ้าวคันนี้พี่ทศนะฮะ พี่ทศคันนี้ผมรู้จักอยู่นะฮะ เคยคุยกันแกเคยแต่ก่อนแกขับรถเล็กนะฮะ วันนี้แกก็มา โอเคครับผมก็ได้ผ่านมาแล้วก็ ไม่มีอะไรฮะ ถ่ายให้ดูตอนมืดๆแล้วกันนะเนี่ยแล้วก็มี รถอยู่ข้างหน้าก็เป็นรถตำรวจนะฮะ เป็นรถตำรวจหรือเปล่าผมไม่รู้อะเป็นไฟเลนสีแดงนะฮะ ปิดข้างหน้าไว้อีกคันหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ขอให้พวกพี่ๆเดินทางปลอดภัยแล้วกันนะครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ